สวัสดีตอนเช้าเลยพี่น้องเด้อ เช้านี้ก็หมกปลาตะเพียนพี่น้องสูตรเด็ด ก็สิบอกสูตรอีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อ ปลาตะเพียนเนี่ยเฮาได้มาแล้วเฮาก็มาคั่วล้างน้ำสะอาดล้างเกลือเด้อครับเด้อ ล้างให้สะอาดล้างไส้พุงเฮาเอาออกหมดพี่น้อง หลังจากนั้นมาเฮาก็มาตำพริก ตำพริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้ใส่กระเทียม หั่นตะไคร้ใส่ครับตำแหลกๆพี่น้อง ตำแหลกๆแล้วเฮาก็เอามาผัดพี่น้อง แตะน้ำมันมานิดหนึ่งครับมาใส่ผัด ผัดให้พริกมันแห้งพี่น้องให้กระเทียมหอมพริกหอมพริกแห้งพริกมันแห้งๆพี่น้อง พริกมันแห้งๆแล้วเฮาก็ จะเอาน้ำลงพี่น้อง เอาน้ำลงแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดแห้งๆเด้อพี่น้องเด้อจั่งเอาปลาลง จั่งเอาปลาลงครับถ้าน้ำบ่เดือดแห้งเอาปลาลงก็มันสิคาวครับ ก็จะเฝ้าไปคนเด้อพี่น้องเด้อ จะเฝ้าไปคนมันให้ปลามันสุกก่อนครับถ้าเฮาไปคนมันสิคาวเด้อพี่น้อง หมกปลาสูตรเด็ดพี่น้องนี่แหละ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ เฮาก็สิปล่อยไปเรื่อยๆพี่น้องให้ปลามันเปื่อยเฮาจั่งสิใส่ตะไคร้ใบบักเฮาจั่งสิใส่ใบบักกูด ใส่ใบกะเพราพี่น้อง จั่งสิปรุงครับ สูตรนี้ก็บ่คาวเด้อครับเด้อหอมครับแซ่บนัว นี่นะครับสภาพปลาเป็นแนวนี้พี่น้อง ปลาตะเพียนนี่ถ้ามาหมกมันก็สิแซ่บครับมัน อย่าลืมเด้อครับเด้ออันดับแรกก็ตำตะไคร้ ใส่กระเทียมใส่พริกสดพริกแห้งก็ได้ครับตำเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาผัดนิดหนึ่งพี่น้องอย่าใส่น้ำมันหลายนะครับแตะแค่ติดช้อนปลายช้อนนิดเดียวครับ เราก็เอามาผัด ผัดให้มันหอมให้พริกมันแห้งพี่น้อง จนจามพุ่นละ เราก็จะเอามา เอาน้ำใส่ครับน้ำใส่กับว่า ให้มันพอดีพอดี น้ำแล้วก็ให้มันเดือดก่อนครับจั่งเอาปลาลงพี่น้องอย่าไปคนนะครับเด้อถ้าคนมันคาวครับ ก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งขั้นตอนครับ นี่แต่พี่น้อง สูตรเด็ดน้ำแดงองตงนี่ครับ บ่แม่นแดงบักพริกหลายเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกใส่สี่หน่วยครับ ถ้าเฮาตำเนี่ย ถ้าเฮามาผัดนี่นิด บักพริกสองสามหน่วยมันก็น้ำสีเหลืองน้ำแดงนี่ครับ บ่จำเป็นต้องไปใส่พริกแกงพริกเกลือครับ ใส่พริกแกงมันเสียรสพี่น้อง มันบ่หอม มันบ่เป็นธรรมชาติครับ สูตรเด็ดเด้อพี่น้องนี่ บ่คาว หอม นัว แซ่บ ขั้นตอนก็บ่ยากเด้อครับเด้อ เฮ็ดกิน เจ้าของเฮ็ดกินให้มันสะอาด เฮ็ดกินให้มันหอมมันนัว ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ ครับ ใบกะเพราก็เฮาก็เตรียมไว้เลยครับเด้อ ใบกะเพราหอมๆ พี่น้องนี่ เฮาก็สิใส่มะเขือเคี่ย ก็ใส่มะเขือเคี่ยนำครับ แต่อยากให้มันเปรี้ยวหน่อยนะครับ มันก็ให้มันลุกออกเปรี้ยวนิดๆ ครับ เพื่อกำจัดคาวพี่น้อง สำหรับใบกะเพราก็เฮาก็เก็บแถวนี้ครับ หลังบ้านเฮาครับพี่น้อง ใบกะเพรา ตะไคร้ ใบกะเพรา ใบบักกูดครับ เก็บหลังบ้านนะครับ นี่ครับใบกะเพราเฮาพี่น้อง มีคู่อย่างนะครับ หลังบ้านพี่น้อง ใบกะเพราเฮามีหลายหลายอย่างครับ อันนี้ก็อะโวคาโดครับพี่น้อง ปลูกไว้คาดว่าสิใหญ่สิได้กินหน่วยอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง โหระพา ใบกะเพราเฮา มีหมดครับหลังบ้านพี่น้อง เฮาก็จะเกียมใบมะกรูด ใบกะเพราไว้พี่น้อง หลังจากปลาเปื่อยแล้ว เฮาก็สิเอาใบกะเพรา ใบมะกรูดลงพี่น้อง ต้องให้เปื่อยเด้อพี่น้อง มันจั่งแซ่บ นี่พี่น้อง โตปลาเห็นบ่ โตปลามันก็สิสวยงามพี่น้องเห็นบ่ เฮาบ่คนให้มันเปื่อยนะพี่น้อง ผู้ลางคนสิคนเด้พี่น้อง คนจนปลาสิเปื่อย นี่ครับ ตัวปลา เฮาบ่คนครับ รอบนี้ก็เฮ็ดสามโตแล้วครับเด้อ บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายกินบ่ทันพี่น้อง เพราะว่ากินสองคน เริ่มสิเปื่อยพี่น้อง เฮาก็สิใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูด ใบกะเพรา ครับ ใบกรูด ใบกะเพราเฮาพี่น้อง หอมๆ ครับ ใส่หลายหอมหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับเด้อ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ นี่น้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่ให้มันนัวเด้อครับเด้อ บ่ได้ใส่เกิน บ่ได้ใส่มันเค็มครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป เฮาก็บ่คนเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันจึงละลายเองมันครับ นี่ครับ สูตรเด็ดหมกปลาพี่น้อง หมกปลา ชูรสนี่เฮาก็ใส่ไปก่อนหน้าเด้อพี่เด้อ ใส่ไปก่อนหน้าแล้วพี่น้อง ตอนนี้เริ่มหอมแล้วครับเด้อ เริ่มหอมแล้ว ก็ฉุนแล้ว นี่ครับ หน้าตาพี่น้อง หน้าตาเป็นแนวนี้ การเฮ็ดกินพี่น้องต้องสะอาด บ่คาว หอม นัว นี่ครับ ไปขึ้นมาหอมหวนห่วยพี่น้อง เช้านี้ก็สิหมกปลาเด้อครับเด้อ หมกปลากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่บอก มื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษา พี่น้องเฮาหลายมากหลายตาก็ไปทำบุญอยู่วัดครับ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง มื้อวานนี่ก็หวยลาวออกเด้อครับเด้อ เมื่อคืนนี่ก็ได้นำเพิ่นอยู่ครับ แล้วทางไอ้แม่บ้านเพิ่นได้มาแปดงวดซ้อนกันเด้อครับเด้อ หวยลาว นี่เป็นงวดที่ 8 เพิ่นครับ งวดที่แล้วได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เพิ่นก็ได้แต่ 17 ครับ ก็เลยได้นำเพิ่นครับ นิดๆ น้อยๆ ครับ หอมปากหอมคอ เขาว่าคนดวงดีไปขี้ก็พ้อเห็ด ดวงบ่ดีไปเก็บเห็ดก็พ้อขี้เด้อครับเด้อ ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ข้าวเช้าครับ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับ หมกปลาเฮาครับพี่น้อง หลังจากเฮาเฮ็ดแล้วมาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ หน้าตาสิเป็นแนวนี้พี่น้อง ครับ น้ำมันสิแดงองตรง หมกปลาหอมๆ พี่น้อง เช้านี่ เอา มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน นี่แหละพี่น้อง สูตรเด็ดหมกปลาครับ หมกปลาตะเพียนพี่น้อง เฮาก็สิบอกสูตรอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกแห้งใส่กระเทียมพี่น้อง แต่บ่มีพริกแห้งเอาพริกสดก็ได้ แล้วก็เฮาเอามาผัดหน่อยหนึ่งครับ ใส่น้ำมันนิดหนึ่ง ผัดให้มันแห้ง ผัดให้มันแห้งแล้วก็เอาน้ำใส่ครับ น้ำใส่ให้มันเดือดจั่งเอาปลาลง ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบกะเพรา ใส่มะเขือเทศนำพี่น้อง เติมชูรส ปรุงด้วยปลาร้าครับ สูตรเด็ดครับ มันสิหอมครับ หอมแซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันครับ นี่นะครับ สูตรเด็ดพี่น้อง อาหารเฮาก็บ่หลากหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาก้อยมันบ่ทันมาเอาหวยบ่
บ่
มาเด้อครับเด้อ กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง หมกปลาครับ สูตรเด็ดพี่น้องนี่ กินแบบบ้านๆ มีกระเจี๊ยบ มีมะเขือพวง มีขิงครับ มีขนมจีนด้วย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง นี่ครับข้าวเหนียวเฮา แต่น้ำมันก็นัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้อง หมกปลาสูตรเด็ดครับ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวเช้านำกัน นัวหอมพี่น้อง แซ่บ เขือพวงปลูกเองนะครับเด้อ มันนัวนะครับเด้อ บ่ต้องใส่หลายก็แซ่บ นัวนัว หอม นัวดีครับ หอม กระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบสดนี่เป็นยาเด้อครับเด้อ เป็นยาเด้อครับ สูตรนี้ผู้ใดกินก็ติดใจเด้อครับเด้อ มันบ่คาวบ่ถืกกลิ่นปากได้เลยพี่น้อง หอม หอมกะเพราใบมะกรูด รสกลมกล่อมครับ แค่จ้ำน้ำซื่อมันก็นัวแล้ว ผักกะบ้านๆ เด้อครับเด้อ ผักเฮาปลูกเองครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบกะเพรา เขือพวง มื้อนี้ก็สิกินผักบ่หลายปานใดพี่น้อง กินแบบง่ายๆ เด้อครับเด้อ ขอกินปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันนัวเด้ครับ นัวอีหลีเด้พี่น้อง น้ำนี้เขาก็สวยร้อนๆก็ได้เด้อครับ น้ำมัน นัวหอม พ้อแม่ยายกอยบ่ล่ะ
พ้อพอดีเลย มาเก็บผักอยู่ มาตะไคร้อยู่แค่นี้แดง อีแดงมาก็บ่บอกข่อยนำ
ยังกับพยาบาลบ่
เข้าห้องผ่าแล้วแม่ใหญ่ แม่ใหญ่น้องโทรมาพอดี
บ่มีหยังดอก ธรรมดานี่ล่ะ พาแล้วก็แล้ว
พาแล้วก็แล้ว แซ่บ หอมๆ ก็แซ่บ หอมเหลือง
เส้นใหญ่แต่ข้าวปุ้น มันอืดตัวนั้น
มันอืด อ๋อ
เลยเรื่อง
แล้วลงตรง
ผู้ใดเฮ็ด
แซ่บ
ไทบ้านไหน
บ่กิน
กินปลานำข่อยเนาะ
บ่แม่นปลาทู ปลานิล บ้านใดบ่มาเฮ็ดโรงทานอยู่หั่น แม่ย่างหนึ่งใส่เลส ลายคืออันเก่าข่อยเคยซื้ออยู่กรุงเทพฯน่ะ สิแม่นของปลอม เดี๋ยวเบิ่งอังสิมัน กล่องอังสิมันเป็นดำอึมซึมอยู่แหม
<laughs>
เป็นดำอึมซึมอยู่
มันซื้อยากผมว่ามันแพงแล้ว 60,000
แม่ใหญ่หนึ่งใส่ทองแต่อยากห้วยหัว นุ่งเสื้อคอจีนสิแม่นแต่บ้านโนนแดง เพราะว่านุ่งเสื้อคือเขาอีแดงแหม แดงบ้านโนนแดงแหม นุ่งเสื้อคือเขาอีแดงบ้านโนนแดง เสื้อ
แซ่บๆเด้อครับเด้อ หมกปลานำกันครับ อาหารเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อออกพรรษาเด้อครับเด้อ หลังจากไปทำบุญออกพรรษาแล้วครับ บ่ได้ไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งดอกครับ อยู่บ้าน แต่เมืองน้ำพูนเอาเด้อครับเด้อ งานออกพรรษา บุญออกพรรษา แต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบล แต่ละอำเภอคือกันบ่ครับ นี่นะครับพี่น้อง สูตรเด็ด หมกปลาครับ อาหารเช้าครับ ขออธิบายอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หมกปลา ก็เฮาก็ตำกระเทียม ใส่พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ครับ แล้วก็หั่นตะไคร้ใส่ ตำให้ละเอียดพี่น้อง แล้วก็เอามาผัดหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่น้ำมันนิดหนึ่งพอติดปลายช้อนนะครับ เอาลงไปผัด ผัดให้พริกมันแห้ง กระเทียมมันแห้ง ให้มันหอม เฮาจั่งเอาน้ำลงครับ เอาน้ำลงแล้วก็ให้น้ำเดือดจั่งเอาปลาลงนะครับเด้อ น้ำเดือดเอาปลาลงแล้ว เราก็เติมชูรส เติมปลาร้า เติมน้ำปลา ตามใจชอบครับ สิเอาเค็ม เอานัว เอาจางก็อยู่นำความมักแต่ละคน แต่ว่าขาดบ่ได้ก็คือสูตรเด้อครับเด้อ เริ่มแรกก็คั่วปลาหั่นให้ละเอียด แล้วก็ตำพริก ตำกระเทียม ใส่ตะไคร้ มาผัดในแห้ง แห้งแล้วก็เติมน้ำให้เดือด จั่งเอาปลาลงครับเด้อ เอาปลาลงแล้วอย่าคนนะพี่น้อง อย่าคนครับ เติมชูรส เติมน้ำปลาให้นัวครับ นัวแล้วเราก็จั่งใบกะเพราลงกับใบมะกรูดครับ ก็ปรุงเอาตามรสแล้วครับเด้อ ตามสูตรนี่พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟซีทุกท่านครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยครับเด้อ มากินข้าวเช้านำกันครับ บอกสูตรเด็ดหมกปลาครับ สูตรนี้ไปกิน ผู้ใดได้กินก็ติดใจครับ บ่คาวครับ บ่ถืกกลิ่นปลา มีแต่หอม หอมเครื่องปรุงเด้อครับ เนื้อปลาก็นัว กินกับข้าวนิดเดียวก็นัวครับ บ่เปลืองพร้อมพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเด้อ เอฟซีทุกท่านเด้อ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ไปแล้วครับ